ลองเล่นสไลม์ครั้งแรก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงก็จะมาลองเล่นสไลม์ครั้งแรกค่ะสำหรับสไลม์ที่พิงจะเล่นวันนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นสไลม์แบบที่เราผสมเองค่ะ ในชุดเขาก็จะมีเซตทำสไลม์ต่างๆ มาให้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเซตมีอะไรมาบ้างเซตเขาก็จะมีถ้วยมาให้เราทั้งหมดสี่ถ้วยนะคะ
ใน
ก็จะมีถ้วยแบบฝาปิดสองแล้วก็ไม่ปิดสองค่ะ ในส่วนที่เป็นเซตทำสไลม์นะคะเขาก็จะมีเป็นกาวให้เราค่ะ
ค่ะ
จะมีทั้งกาวแบบใสแล้วก็กาวแบบขุ่นแล้วก็มีน้ำยาทำสไลม์มาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของที่จะเอาไว้ผสมกับสไลม์นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นพวกเม็ดโฟมค่ะ ตัวแต่งกลิ่นแล้วก็สีผสมอาหารค่ะ วันนี้พิงก็จะลองทำสไลม์แบบใสให้ทุกคนดูนะคะ
ค่ะ
ก็จะใส่เป็นกาวใสลงไปค่ะ ใส่สีผสมอาหารแล้วก็แต่งกลิ่นลงไปด้วยจากนั้นก็ค่อยๆ
จาก
คนให้สีกับกาวเข้ากันนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปค่ะ ตัวน้ำยาทำสไลม์เนี่ยต้องค่อยๆ
ค่ะ
ใส่นะคะ พอใส่ไปนิดนึงแล้วก็ค่อยๆ คนค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆ ทยอยใส่แล้วคนไปด้วยค่ะ ให้ใส่น้ำยาแล้วก็สลับกับคนไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
จนกว่าเนื้อกาวจะเป็นเนื้อสไลม์ค่ะ ตอนนี้เนื้อกาวของเราก็เป็นสไลม์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพิงจะลองเทน้องออกจากแก้วแล้วมานวดเล่นดูค่ะสัมผัสแรกนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เอาน้องออกจากถ้วยอะค่ะ น้องจะมีความแบบหยิ่ยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความเย็นๆค่ะตอนที่เราเอาน้องออกจากแก้วอะค่ะ
ค่ะ
น้องจะยังไม่เป็นสไลม์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราจะต้องทำการนวดน้องไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะจับตัวเป็นก้อนแบบนั้นถึงจะสามารถเล่นได้นะคะถ้าเราทำสไลม์สำเร็จนะคะ
คะ
เวลาที่เรานวดเนี่ยเนื้อสไลม์จะไม่ติดที่มือนะคะ แล้วก็จะมีความยืดหยุ่นสูงค่ะ เดี๋ยวพิงจะลองเอาเม็ดโฟมใส่ลงไปในสไลม์นะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราบีบเนี่ยน้องจะมีเนื้อสัมผัสเป็นแบบไหน หลังจากที่เอาเม็ดโฟมใส่นะคะ
ไหน
แล้วลองนวดดูอะค่ะ เนื้อสัมผัสมันเหมือนกับเราเล่น bubble อยู่อะค่ะ วันนี้ก็เป็นการเล่นสไลม์ครั้งแรกในชีวิตของพิงเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนให้กี่คะแนนดีคะ แต่ว่าวันนี้พิงให้ตัวเองเกินสิบเลยนะ เพราะว่าวันนี้พิงผสมน้ำยาสไลม์สำเร็จสำหรับเซตทำสไลม์พิกัดอยู่ที่ลิงก์กดซื้อตามได้เลยค่ะ
เอ็ด